คือไอยาวๆนี่ที่เห็นอยู่เขาเรียกว่าโคโตะใช่ไหมฮะ
ครับ
idiom ของโคโตะเนี่ยในกากาคุมันจะเป็นประมาณนี้ idiom ของโคโตะในเพลง traditional แล้วก็ในเพลงกากาคุมันไม่เหมือนกันเลยนะฮะ
อืม
ในกากาคุมันจะมีแค่ อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะส่วนในดนตรีพื้นเมืองของญี่ปุ่นเนี่ยมันเอามาเล่นเป็นเพลง
ครับ อืม
จริงๆจังๆเลยอะไรประมาณนี้ครับ ที่ได้ยินอยู่นี่คือท่อนที่เรียกว่านี่คือไอเดียมาจากเพลงสไตล์ที่เรียกว่าโชชิโชชิคือเพลงที่มาก่อน ดนตรีกากาคุของจริงนะฮะมันจะเป็นคล้ายๆกับเหมือนกับดนตรีเครื่องดนตรีหลายๆหลายๆคนเล่นแบบเป็น
ครับ
tuning กันอะไรประมาณนี้แล้วไอเสียง
อืม
tap เมื่อกี้ที่ได้ยินคือเสียงผมให้คนเล่นฮาร์ป
ครับ
ตรงไม้ของ frame ของฮาร์ปอะฮะ
ครับ
ทำให้เหมือนกับเสียงกลองชื่อว่ากลองคักโคอะไรประมาณนี้
อืม
แล้วทุกครั้งที่ได้ยินคอร์ด อะไรประมาณนี้
ครับ
มันคือผม instruct ให้ทุกคนที่เล่นเนี่ยให้เล่นโดย downbeat ไม่ตรงกัน
อืม
นี่เป็น aesthetic อันหนึ่งของกากาคุคือว่าทุกครั้งที่มี downbeat เนี่ยเขาจะพยายามเล่นไม่ตรงกัน
อ๋อเหรอ
ซึ่งมัน จะตรงข้ามกับดนตรีตะวันตกอย่างลิบลับใช่ไหมฮะเพราะว่าเขาเชื่อว่า
อืม
เนี่ยเล่นแบบตรง beat เนี่ยใครๆก็ทำได้ใช่ไหมแต่ให้เล่นแบบ
อืม
elegant แล้วก็ห่างกันนิดนึงอ่ะให้เสียงมันแบบดูเป็นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยมันยากที่จะทำฉะนั้นเขาก็เลยพยายามจะทำอะไรอย่างนั้น
โอ้ น่าสนใจครับอันนี้
ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจ นะจะห่างกันนิดนึง อันนี้ผมใช้ alto flute เล่นใน range ของ flute ทำให้เสียง มันแบบมันเข้มข้นมากขึ้นนะ
อืม
คล้ายๆกับชาคุฮาชิอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวผมก็ให้ ใช่ไหมฮะผมให้เชลโลเล่น motif ของโคโตะ
เออเสียงมันมีความเป็นแบบคล้ายๆโกโตะ
คล้ายๆใช่ไหมฮะ นี่ก็คือท่อน Autumn Colors อย่างที่เห็นก็คือผม introduce tempo มาแบบเป็น square tempo แล้วอะไรอย่างงี้ซึ่งก่อนหน้านี้มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ
อืม
ก็ให้มือขวาของฮาร์ปเล่น glissando เบาๆเป็น bisbigliando นะฮะทำเหมือนกับได้ยินเสียงอะไรที่แบบแพรวๆอยู่ข้างบนอะไรแบบนี้
พี่ฟังแล้วพี่นึกถึงไอเนี้ยในวัดที่มันจะมีแบบวินชายชายที่มันมีลม
อ๋อ อ๋อใช่ใช่
ไม่แน่ใจวัดญี่ปุ่นมีป่ะอันนี้พี่ไม่รู้
มันจะมีช่วงฤดูใบไม้เอ้ยฤดูร้อนนะฮะมันเป็นสัญลักษณ์ของฤดูร้อนเลยที่ญี่ปุ่น
อ๋อ โอเค
นะแต่อย่างที่เห็นคือผมบอกว่า poco a poco accelerando
อือฮึ
ใช่ไหม must be imperceptible ก็คือคนฟังต้องไม่รู้สึกว่าเรากำลัง accelerando อยู่
<laughs> โอเค
นี่คือไอเดียหนึ่งของกากาคุคือว่า กากาคุเนี่ยคนเล่นเนี่ย tempo ตอนแรกเนี่ยจะช้ามากแต่ว่าดนตรีมันจะค่อยๆเร็วขึ้นไปเรื่อยๆโดยที่คนไม่สังเกตพอไปถึงตอนจบนี่คือแบบจะเร็วเลยอะไรประมาณนี้
อืมครับ อืมโอเค
คือเป็นไอเดียที่มาจากกากาคุ ตรงเนี้ยที่จริงมันควรจะเร็วกว่านี้ อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเล่นให้จนจบ ตรงนี้แล้วกัน เอ้ย ผมเข้าใจว่ามันเล่นยากมากสำหรับฮาร์ปตรงนี้นะ ใช่ไหมฮะแล้วเราก็กลับมาอยู่ในท่อน realization ซึ่งก็คือ tempo เนี่ยมันก็จะหายไปหมดเลย ไอเสียงเมื่อกี้นี้เสียงฟลูตเล่น harmonics บวกกับเชลโลเล่น harmonic เล่นเป็นคู่5เนี่ยมันเป็นเสียงที่
อืม
ผมพยายามทำให้มันคล้ายกับเครื่องดนตรีชื่อว่าโชฮะเป็นแคนญี่ปุ่น
โชว์ ครับ
ซึ่งก็เป็นบรรพบุรุษของแคนของอีสานของเรานี่แหละ
อ๋อเหรออืมอืมครับ
ครับประมาณนี้
อืมโอเค